Kik Duu สงครามเพลงเงินล้าน
ชาวอุตรดิตถ์สู้สู้
สิงห์บุรีสู้เพื่อเงินล้าน
ในรอบแรกนี้นะครับเป็นกระทิงซิงกิ้งคอนเทสต์นะฮะระหว่างจังหวัดอุตรดิตถ์ครับกับ
สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีน้องเอ
ยังเรียนอยู่หรือทำงานแล้วคะ
เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ส่วนน้องโยเย
โยเย
อายุเท่าไหร่ลูกปีนี้
ยี่สิบ
ยี่สิบนะเรียนอยู่
ราชภัฏอุตรดิตถ์ค่ะเอกขับร้องค่ะ
น้องเคนนะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
เป็นนักศึกษานะที่ไหนฮะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ครับ
เหมือนกันเหมือนเอา
เอามาฝั่งนี้นะคุณเอเทพบุตรลูกทุ่ง
ไอ้ยา อยากจะถามว่าคนหรือจิ้งเหลน
หอมมาก
เฮ้ยเราขยับร่างกายได้ใช่ไหม
ได้ครับพอได้อยู่
เฮ้ยดูตีไหม
เฮ้ยบีบอยบีบอยบีบอยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วจังหวัดสิงห์บุรีไปได้เขามาจากไหนขณะนั้นคงเผาไร่อ้อย และเอ๊วิ่งออกมา ใครเผาวะใครเผา
น้องมิ้น
นี่น้องมิ้น
โอ้โหดูโยเยถ้าปะทะกับโยเยนะ
โอ้โห
โอ้โห
ดูดูดู อุตรดิตถ์ให้อาหารน้องกินมั้งนะครับ ตัวเล็กที่หนูใช่ไหม มาแข่งร้องเพลงนะเผ็ดไม่เอานะ ยังเรียนที่ไหนลูกเรียนที่ไหน
เอาเป็นไรอ่ะ
อ๋ออ๋อโอ้ใช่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 ราชภัฏ ราชภัฏสิงห์บุรี
ไม่ใช่ค่ะเทพสตรีลพบุรีค่ะ
เอาแล้วทำไมมาทีมสิงห์บุรีได้อะคะ
ก็บ้านสิงห์บุรีไง น้องอิงเสียงเทพนี่
ทำไมอิงเสียงเทพเป็นนักร้องอะคะ
เป็นนักร้องแล้วก็เป็นลิเกด้วยค่ะ
อ๋อนี่ไงรูปเขาเนี่ยเป็นลิเกลิเกชาวเขาลิเกชาวเขา
ไม่ใช่ชาวเขา
อ๋อมีลูกปัดพี่
คณะอะไรคณะอะไร
ใส่หมวกชาวเขา
อยู่คณะดมใจเอกราชค่ะ
เป็นนางเอกนะคะ
ตอนนี้กระทิงซิงกิ้งคอนเทสต์ไปดูแผ่นป้ายก่อนครับผ้าอนามัยลอรีเอมาม่าคาฟอร์แคลสแล้วก็พัดลมมิล่านะครับกระดาษเช็ดหน้าคลีเน็กซ์นมพาเลสเรฟลอนแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นครับ
แว่นท็อปเจริญโรซ่าพร้อมน้ำหอมปรับอากาศเดลี่เฟรชเป๊ปซี่ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater แปรงสีฟันซอลเครื่องทำน้ำอุ่นรินในและ แอทแทก Easy ครับ
เริ่มคู่แรกอุตรดิตถ์เลือกป้ายกรุงศรีคาร์ฟอร์แคชเจอเอทีมสิงห์บุรีเลือกป้ายแว่นท็อปเจริญเจอเคนในเพลงบัวลอยของคาราบาว
เทพบุตรลูกทุ่ง
เคนมีสมญานามอะไรไหมครับ
เทพบุตรเครางาม
ไม่มีอะไรเลย
ผมอยากฟังเทพบุตรลูกทุ่งร้องพี่ฟังหน่อยได้ไหม
ล่องเรือมาหารัก สักคน รวยห จนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริงหนึ่งนา
โอ้โห สุดยอดสุดยอดเฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย
เธอคือคนที่ฉันตามหา มาแสนนานและเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝันในหัวใจ แม้ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไรแต่อยากให้รับรู้เอาไว้ อยากบอกว่ารัก
ลองดูลองดู
เสียงดีทั้งคู่เดี๋ยวเราไปดูน้องเคนก่อนนะฮะ
ก่อน
แหวน เต็มที่ พร้อมดนตรีมา
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากลาเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโลกคิดทำหนึ่ง ถึงบัวลอย พี่น้องครับ บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาเลลังงุมเดอเดอดาดา รูปร่างแม้ไม่โซภาจิตใจล้ำฟ้าดังสมยาบัวลอย เป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนว่าเว เป็นพ่อครัวยามเพื่อนหิวโหย เป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนโอดโอยหายามารักษาบรรเทา บัวลอยถึงวัยเกณฑ์ทหารที่คนพิการอย่างที่หนึ่งประเภทสอง อาสารับใช้ชาติพี่น้องหัวใจข้าพองกล้าหาญอดทน เป็นคนหนักเอาเบาสู้ อุตส่าห์มานาของตน ช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนทุกคนรวมแต่ทุก รวมแต่ทุก รวมแต่ทุก
ไม่ไงล่ะจะโวยอ่ะ โอ้มันชนด้วยโอ้โหแต่ว่าตัวพลิ้วมา
นานมากครับเกินนาทีครับ
เจ็ดสิบห้าวินาทีครับ
นานครับเอาละเว้ยเอ้เว้ย
เอเต็มที่สู้เขาเอ
ขออนุญาตครับ
แวบ
อย่าน้อยกว่าเจ็ดสิบห้านะพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ดนตรี
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้า เร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโปรดคิดคำหนึ่งถึงบัวลอย บัวลอยก็เป็นชายหนุ่มตาเหลหลังหุ่มดื้อดื้อดาดา รูปร่าง
เอ๊ะไม่ได้ตกวัวนะวัวเอาหัวเขาแทง
เอาค่อยๆลง
เขายังเกาะวัวอยู่เลยนะช่วงที่หัวเขาลุกคูดไปกับพื้นนะ
เขาพยายามแล้วครับ
ผมนับถือน้ำใจคุณให้คุณสู้เต็มที่
ได้ไปทั้งหมดสามสิบหกวินาทีครับ
สามสิบหกวินาทีครับ โอเคโอเคโอเค
อุตรดิตถ์ขึ้นนำไปก่อน สิบ คะแนน คู่ต่อไปโยเย่ปะทะมิ้นในเพลงผู้หญิงลันลา
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงลัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เมาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงราดื่มกันบ้างและเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อายไปขึ้นสวรรค์
พาไปถึงสวรรค์เลย
เออ
ร้องเพลงเพราะทั้งสองจังหวัดเลย
ใช่ไหมใช่ไหมเออเอา
คราวนี้มินก่อน
มิ้นก่อนฮะแหวบ
เอาให้ได้นะเอาให้ได้นานที่สุดพร้อม
เฮ้ย
ดนตรี
คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามประสาคนโสดหนุ่มคนไหนอาจ้องจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธเล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงลัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา
ถ้าพื้นเป็นปูนนี่หัวแตกเลยเนี่ยหัวฟาดปุ๊บ สมองที่เคลื่อนอยู่แล้วกลับที่เลย
ได้ไปทั้งหมดสี่สิบหกวินาทีครับ
เยอะเยอะเยอะ
โอเคแล้วโอเคแล้ว
ยอมเนี่ย
ประจำที่
สู้เต็มที่ ขึ้นดีๆลูกเอ้ย พร้อม ดนตรี
อยู่คนเดียวมันเหงาจริงหัวใจอยากคิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามประสาคนโสดหนุ่มคนไหนอาจจ้องจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธเล่นตัวก่อนอย่างงอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงหลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบ ชอบ ชอบ
โอ้โห
ถ้าตอบเหมือนผมดูในทีวีเลยอ่ะ กระทิงจริงอ่ะ
น้องเหมือนกำลังแข่งโรดิโอที่อเมริกาเลยอ่ะร้อยแบบ
ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ต้องเก็บไว้เลยนะคะเหมือนใครปล่อยกบออกมาลงจากตึกเลย
เฉือนนิดเดียวพี่
โยเยทำไปได้ที่นะครับ สี่สิบเก้า วินาทีครับ
อุตรดิตถ์นำไป ยี่สิบต่อศูนย์คะแนน
อุตรดิตถ์มานำเลย
เดี๋ยวมาดูว่าสิงห์บุรีจะไล่ทันอุตรดิตถ์หรือไม่สักครู่เดียวครับ
ดอกเอ้ยเจ้าดอกพยอม ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอฟังทรานซิสเตอร์ก็พอ
สองคนนี้เนื้อหาเพลงไม่ต่างกันเสียงเท่ากันแตกต่างกันตรงยี่สิบคะแนนนั่นแหละ
นั่นแหละเอาละ
พบกันในช่วงหมากฝรั่งดับเบิลมิ้นให้โชคแจกทองทุกสัปดาห์แจกจริงรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่า หนึ่งแสนบาทรวมมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้นกว่าหนึ่งล้านบาทวันนี้นะครับจะเป็นการจับรางวัลครั้งแรกติดตามกันนะครับว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดีรับรางวัลเป็นสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทสามรางวัลและ ห้าพัน บาทอีกสองรางวัลขอเรียนเชิญคุณเกรียงไกรสมศักดิ์ศรีผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจบริษัทเดอะริกรี่ประเทศไทยจำกัดเป็นผู้มอบรางวัลในวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
เรามาดูกันนะครับว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดีครับ และตอนนี้รายชื่อผู้โชคดีปรากฏอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับ ร่วมสนุกกันได้ทุกสัปดาห์นะครับเพียงคุณเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์พร้อมแนบห่อหมากฝรั่งดับเบิลมิ้นท์ชนิดแท่งแล้วก็ส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งปนสคลองจันทร์บางกะปิกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์หมดเขตรับชิ้นส่วนสิบห้าพฤศจิกายนนี้ครับแจกจริงทุกสัปดาห์กับหมากฝรั่งดับเบิลมิ้นท์ให้โชคแจกทองทุกสัปดาห์
สนับสนุนโดยหมากฝรั่งดับเบิลมิ้นท์